สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Toy Mass วันนี้ผมจะมารีวิวหุ่นจากค่าย Cangdao นะครับ หุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นตัวแรกของค่ายนี้เลยนะครับ ก็คือ Azure Dragon หรือ Cd-01 ที่เป็นหุ่นตัวแรกในสาย สี่ จตุรเทพนะครับ หุ่นตัวนี้เนี่ยในตอนออกครั้งแรกนะครับ เขาจะมี สองล็อตด้วยกัน ล็อตแรกก็คือตัวแพ็กเกจภายในเนี่ยเขาจะเป็นถาดพลาสติกมาให้นะครับ ส่วนอีกล็อตนึงเนี่ยเขาจะเป็นถาดที่เป็นโฟมสีดำมาให้นะครับบางคนก็เป็นถาดสีดำ บางคนก็เป็นถาดพลาสติกนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจก็คือภายในก็เหมือนกันหมด ยกเว้นแค่ตัวแพ็กเกจข้างในนะครับ สำหรับหุ่นตัวนี้เนี่ย ปัจจุบันมีทั้งหมด สาม สีนะครับ ก็คือสีเขียว สีดำ แล้วก็สีขาวนะครับ โดยที่สีเขียวเขาจะออกมาก่อน แล้วก็จะเป็นสีขาว แล้วก็สีดำนะครับ และภายในสิ้นปีนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำการ reproduct หุ่นตัวนี้ใหม่นะครับ ก็คือดีไซน์ใหม่ออกแบบใหม่นะครับ รู้สึกว่าจะมีมังกรพันรอบตัวด้วยครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจว่ามังกรเขาจะเปิดให้ pre ไหม แต่ตัวสีเขียวที่ reproduct เนี่ย ตอนนี้น่าจะปิด pre ไปแล้วนะครับ ก็สำหรับใครพลาดไปก็รอดูหุ่น สำหรับใครที่พลาดไม่ได้ pre นะครับ ก็รอดูหุ่นตัวจริงที่จะออกมาได้ภายในสิ้นปีนี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูภายในกล่องกันเลยนะครับ ว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอบอกก่อนเลยว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยผมได้เป็นมือสองมานะครับ แล้วก็ได้แกะโชว์ไปแล้วก็อาจจะไม่มีการ unbox ให้ดูนะครับ ไปชมกันเลยครับสำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ เขาก็จะมีหัวมาให้สองหัว แล้วก็มีตัวหุ่น และสำหรับมือเนี่ยเขาก็มีมาให้ทั้งหมดสี่คู่นะครับ รวมที่ใส่อยู่ด้วย แล้วก็ดาบสี่เล่ม รวมไปถึงพวกแพ็คหลัง แล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับที่เขาจะมีมาให้ แล้วก็ที่น่าแปลกใจที่สุดเลยนะครับ ก็คือมือของเขาเนี่ยภายในกล่องเนี่ยเขาตีบล็อกมาให้นะครับ ครบเลยทุกช่อง ก็น่าแปลกใจนะครับ ซึ่งหุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นตัวแรกของทางค่าย แต่กลับว่าตีบล็อกมือมาให้ ซึ่งตัวหลังๆเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นนะครับ กับการตีบล็อกใส่มือมาให้ จะใส่มือไปในถุงแทน ก็เดี๋ยวเราไปดูจุดขยับของตัวหุ่นกันเลยนะครับ ว่าจุดขยับเขาเนี่ยจะมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับของหุ่นตัวนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากส่วนหัวก่อน หัวเนี่ยเขาก็จะให้มาสองหัวนะครับ คือแบบที่ผมใส่อยู่แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ อันนี้ ซึ่งเขาจะมีฐานมาให้แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเปิดไฟได้ตรงนี้เป็นสวิตช์นะครับ on off ก็เปิดไฟ ก็จะมีไฟนะครับ ทดสอบโดยการสอดเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นไฟ ก็สามารถเอาไปวางโชว์ได้นะครับ และสำหรับงาน Cangdao เนี่ย ตัวสีธรรมดาเนี่ยเขาก็จะมีมาให้สองหัวนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกสีพิเศษที่เขาออกมาทีหลังเนี่ยก็จะมีให้หัวเดียว และจะมีแค่สี่จตุรเทพนะครับ ที่มีสองหัวนอกนั้นเขาก็จะมีหัวเดียวมาให้ ก็ประมาณนี้ครับ มาดูจุดขยับที่ส่วนหัวนะครับ ที่หัวเนี่ยเขาก็จะหมุนได้ซ้ายขวานะครับ จริงๆมันหมุนได้รอบเลยนะครับหุ่นตัวนี้ แต่ว่าเวลาหมุนเนี่ยให้ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดจับช่วงเข่าเนี่ยอาจจะหักได้ แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ ได้ไม่มากนิดหน่อยครับ แล้วก็ก้มหน้าเงยหน้านะครับ อันนี้ได้เยอะพอสมควรเลย มาที่ช่วงแขนนะครับ ช่วงแขนเนี่ยตอนแรกเขาก็จะเข้าไปแบบนี้ครับ เราสามารถดึงออกมาได้ แบบนี้เลย แล้วก็ด้านข้างของเขานะครับ ตรงนี้ เราจะยกขึ้นลงได้ ในช่วงไหล่ตรงนี้ก็ยกขึ้นลงได้เช่นเดียวกันนะครับ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แขนเขาก็จะหมุนได้รอบเลยนะครับ ที่ช่วงข้อศอกเนี่ยก็จะพับแขนได้ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวผม มันอาจจะได้มากกว่านี้นะครับ ผมไม่แน่ใจ แต่ว่านี่ของผมก็ถือว่าฝืดแล้วนะครับ พอยกขึ้นไปเนี่ยเริ่มตรงนี้ก็เริ่มฝืดแล้ว ช่วงต้นแขนก็จะหมุนได้นะครับ สำหรับที่มือนะครับ เขาก็จะ ยกขึ้นยกลงหมุนได้ เวลาใส่มือสำหรับตัวนี้เนี่ย ผมเตือนนิดนึงนะครับ คือมันจะมีล็อกของมันนะครับ แกนช่วงเหล็กกับช่วง ร่องที่เสียบเข้ามือครับ มันจะเป็นบล็อกของมันพอดีเป๊ะ ถ้าเกิดใส่ไม่เข้าเนี่ย แสดงว่าเราใส่ผิดล็อกของมันนะครับ ให้พยายามหมุนหาล็อกของมันแล้วดันเข้าไป มันก็จะเข้าง่ายเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องออกแรงมาก การกางแขนของเขาก็ได้เยอะนะครับ ได้เท่านี้เลย ถือว่าโอเคนะครับ การกางแขน ส่วนที่ด้านหลังของแขนเนี่ย ตรงนี้ ก็จะยกขึ้นลงได้ และสำหรับตัวนี้ที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ คือด้านหลังของหุ่นตัวนี้เนี่ย โดยปกติหุ่นที่ผมมีนะครับ คือด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีแบบ แผ่นหลังหรือแผ่นเหล็กอะไรมาปิดให้มันเหมือนเป็นดีเทลของตัวหุ่นครับ แต่ตัวนี้กลับไม่มีนะครับ เป็นแบบโล่งๆมาแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ไว้ติด backpack ของเขานะครับ ซึ่งผมว่าตัวนี้ทำไม่โอเคเลย คือไม่สวยเลยครับ มันดู เหมือนแบบ งานรีบอะครับ ตรงนี้ผมไม่ชอบเลย และสำหรับช่วงลำตัวนะครับ เขาก็จะหมุน หมุนได้นะครับ ซ้ายขวา แต่ว่าเอียงเนี่ยไม่ได้นะครับ เขาไม่ได้หมุนสอง step นะครับ อันนี้เป็นหมุน step เดียว เพราะการก้มตัวเนี่ย ได้เท่านี้เองนะครับ คือได้ไม่เยอะ ได้แค่นี้เอง ติดแล้ว และสำหรับหุ่นตัวนี้นะครับ การเปิดไฟเนี่ย อันนี้ผมแกะถ่านออกแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานกลัวถ่านมันละลาย ก็เปิดตรงนี้ออกมานะครับ มันเป็นระบบแม่เหล็กนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เขาก็จะเป็นแม่เหล็กยึดไปช่วงแผงอกของเขา เวลาเปิดไฟเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหุ่นแบบรุ่นแรกๆของเขานะครับ จะต้องเป็นสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ครับ อันนี้ผมเอาไฟเอาถ่านออกแล้วนะครับ ก็เลยเปิดไม่ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ การเปิดไฟของเขา แต่ผมชอบนะการเปิดตรงนี้คือเป็นแม่เหล็กเนี่ย มันทำให้สะดวกสบายต่อการใส่ถ่าน แต่ดันมีต้องขันน็อตออกมาเพื่อใส่ถ่านกลับเข้าไปอีกทีอันนี้ ดูลำบากนิดนึงนะครับ มาดูช่วงกระโปรงกันบ้างนะครับ กระโปรงเนี่ยด้านหน้าเขาเนี่ยก็คือ เปิดได้นะครับ ยกขึ้นยกลงได้ เป็นบอลจอยก็ดีระดับหนึ่งนะครับตรงนี้ ได้ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน ส่วนกระโปรงด้านข้างเนี่ยผมว่าเป็นข้อเสียเลยคือ ได้แค่นี้ครับ ไม่ได้แล้วคือติดเลยที่ว่าเป็นข้อเสียคือ จะทำให้หุ่นเนี่ยกางขาออกไม่ได้นะ เพราะว่ามันติดกระโปรงและกระโปรงเนี่ยมันกางไม่ขึ้นครับเนี่ยมันได้แค่นี้เลย ถ้าคือยกมานี่คือหลุดเลยนะครับ ก็มันได้แค่นี้จริงๆอันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียเลยนะครับหุ่นตัวนี้ และที่กระโปรงด้านหลังเนี่ยเขาจะมีสลักยึดอยู่ที่ตัวหุ่นนะครับ ตอนเปิดเนี่ยก็คือดึงออกมานะครับ ตรงนี้ มันจะมีสลักยึดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเสียบเข้าไป มันจะเป็นล็อกของเขาเนี่ยครับเป็นแกน แบบนี้ ก็ถ้าปิดแล้วดันลงไปเขาก็จะล็อก ติดเข้าไปเลย ช่วงขาของตัวหุ่นเนี่ยอย่างที่ผมบอกตรงเนี้ยมันเปิดไม่ได้ทำให้หุ่น กางขาได้แค่นี้แค่นี้เลยนะครับ ติดกระโปรงแล้วทำอะไรไม่ได้ ส่วนวงสวิงก็ยังมีอยู่นะครับหุ่นตัวนี้เป็นวงสวิงขาด้านใน แต่ว่าเตะด้านหน้านี้น่าจะได้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ติดอะไร ช่วงเข่าเขาก็จะหลบกระโปรงพอดีเห็นไหมครับ ทำให้เตะขึ้นไปได้สูงนะครับ แล้วก็การงอ ก็คือหนึ่ง สองสเต็ปเหมือนกันนะครับ แบบนี้ เวลาเปิดก็ตรงนี้ก็จะเปิดออก แต่ช่วงขานะครับ ก็จะเป็น อย่างนี้ คือมันเหมือนไม่ได้ล็อกติดกันนะเห็นมันมันไม่ได้ติดกันก็คือทำให้ กางมาได้เยอะนะครับ ก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับแบบนี้ เอียงได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยมันฝืนนิดนึง ก็จะเอียงได้แบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่พวก accessory ต่างๆของเขานะครับ เริ่มจากที่ตัว Display Base ก่อน อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับ มังกรดำ ก็คืออันนี้ผมเหมือนกันครับ ผมไม่ได้ใส่ฐานไว้ ก็แกะฐานออกแล้วก็สามารถเปิดไฟได้นะครับ กดตรงนี้เปิดไฟได้ อันนี้ผมแกะฐานออกแล้ว แล้วก็เขาจะมี Dynamic Stand มาให้แบบนี้ ซึ่งมันดีนะครับ มันแข็งแรงดีใช้ได้ แต่ว่าเวลาดัดเนี่ยก็ต้องออกแรงนิดนึง ประมาณนี้ของผมนี่เป็นสนิมแล้วนะครับ ไม่รู้เพราะอะไร คือซื้อมานานแล้ว สนิมกินแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรครับ ยังแข็งแรงดีอยู่ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นดาบนะครับ เขามีมาทั้งหมดสี่เล่มแบบนี้เลยดาบยาวนะครับ แต่ว่ารายละเอียดของดาบเนี่ยผมว่า เขายังไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ ดูก้องแก๊งก้องแก๊งสีทองก็ยังไม่สวยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ติดมาให้เลยนะผมว่าไม่ work เลย ซึ่ง เขาไม่น่าติดมาให้เลยครับ น่าจะแยกชิ้นส่วนออกมา หรือว่าทำเป็นแบบอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็รายละเอียดของดาบเนี่ย ผมว่า เขาทำออกมาได้ไม่ค่อยดีนะครับ คือมันสวยครับ แต่ผมชอบดาบแบบของโมโชทอยมากกว่าที่มีคลื่นน้ำ ตามดาบอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาเล่นนะครับ ก็ต้องดึงตรงนี้ออกก่อน แล้วก็ดึงปลอกดาบ อันนี้ออก เพื่อให้มันใส่มือเข้าไปได้นะครับ แบบนี้ สำหรับตัวดาบก็จะมี ประมาณนี้ครับ สำหรับชิ้นถัดมานะครับ ก็จะเป็นแพ็คหลังของเขาอันนี้นะครับนี่ ตัวด้านหลังของเขา ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปติดแพ็คหลังกับอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ เวลาติดก็จะมีติดที่แพ็คหลังเนี่ยตรงนี้ติดที่แพ็คหลังเข้าไปแล้วก็ตรงนี้มีสลักยึดนิดนึงนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้จะประกบกัน ซึ่งอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะให้เขาประกบกันหรือว่าจะให้แยกออกจากกันก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น backpack ของเขาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้แค่เปิดปิดได้ ลูกเล่นก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ จะเป็นประมาณนี้ รายละเอียดไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าใช้ได้ ถัดมาก็จะเป็นทวนของเขานะครับ อันนี้ก็คือยาวพอสมควร แต่น่าจะให้แบบ สั้นยาวมาสัก สองแท่งนะครับ ตัวเหล็กของเขา แล้วก็เช่นเดิมนะครับ คือตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น ล็อกของเขาคือต้องใส่ให้ถูกล็อกนะครับ ถ้าใส่ไม่ถูกเนี่ยมันก็ใส่ไม่เข้านะครับ แบบจะจะเข้าไปเงี้ยไม่ได้นะครับ เนี่ยถ้ามันถูกล็อกก็คือเข้าไปง่าย ๆเลย ลูกเล่นตัวหอกก็ไม่มีอะไรนะครับ การลงสีเนี่ยผมว่ายังไม่สวยเท่าไหร่ ดูแบบรีบๆนะครับ งานเผา รายละเอียดก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ สีทองตัวนี้ผมว่าไม่สวยเลย มันเป็นคล้ายๆทองแบบ ทองด้านๆครับ ส่วนตัวผมชอบแบบทองแบบอลามอลามมากกว่าครับ แต่ทองแบบนี้ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าผมว่ามันเหมือนไม่สวยเท่าไหร่ โดนแสงแล้วยังไม่สวยเลยครับ อันนี้ก็เป็น backpack ของเขานะครับ ที่ไว้ติดตัว คล้ายๆปีกด้านหลังของเขาตรงนี้นะครับ รายละเอียดก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ จะมีแค่นี้เลย และส่วนอันนี้เนี่ย จะว่าทำมาดีไหมสำหรับผมว่าไม่ดีครับไม่โอเค คือมันดูก้องแก๊งมากเลยครับเนี่ย มันสั่นแบบ แล้วก็เหมือนจะดัดได้แต่จริงๆดัดไม่ได้นะครับถ้าผมว่าถ้าเกิดดึงๆดัดๆไปเนี่ย มั่วๆซั่วๆเนี่ยมีโอกาสหักสูงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปยุ่งกับมันมากนะครับ ก็คือไว้เท่านี้เลย และแม้จะเป็นตัวสีขาวหรือสีดำนะครับ ก็เหมือนกันครับไม่ได้แก้ไขอะไรเลยคือเหมือนกันเป๊ะๆก็จะเป็นก้องแก้งก้องแก้งแบบนี้ครับ อันนี้อันนี้ผมไม่ค่อยชอบครับไม่ดีเลย ไม่มีซะดีกว่ามีก็รก ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมเสริมนิดนึงสำหรับมือที่เขามีมาให้เปลี่ยนนะครับ ที่ผมบอกครับมันเป็นสลักของเขาคือตรงนี้เนี่ย คือมันเป็น อ่ายังไงครับมันเป็นเชฟของมันครับ มันไม่ได้ว่าเป็น วงกลมสำเร็จที่แบบ สามารถแทงเหล็กใส่เข้าไปได้เลย แต่มันจะมีเชฟของมันครับดูครับเนี่ยมันเหมือนมันเกินออกมานิดนึง คือถ้ามันตรงล็อกกับช่วงมือของเขาเนี่ยก็จะสามารถใส่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ตรงเนี่ยหมุนยังไงให้ตายไงมันก็ไม่เข้าครับ อันนี้ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใส่ยากครับมือนี้ใส่ยาก และสำหรับสองชิ้นนี้นะครับเขาจะใช้คู่กันคือไว้สำหรับสะพายดาบนะครับ นี่ตรงนี้ ก็คือเอาดาบเนี่ยมาติดตรงนี้เพื่อให้เขาสามารถถือดาบได้ แต่ผมว่าอันนี้มันดูยื่นออกมาแล้วดู ดูไกลไปหน่อยครับ ไม่ค่อยสวย ผมว่าติดตรงช่วงชายกระโปรงของตัวหุ่นดูสวยกว่านะครับ ก็แล้วแต่ชอบเลย เดี๋ยวเราไปสรุปรวมหุ่นตัวนี้กันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับหุ่นตัวแรกจากค่าย Cangdao ตัวนี้ ก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับสำหรับผมเนี่ย หุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นตัวแรกของค่าย Cangdao ในเรื่องรายละเอียดเนี่ยผมว่าโอเค แต่ว่า ด้วยความที่เป็นหุ่นตัวแรกของค่าย Cangdao เนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นด้านหลังเนี่ยผมไม่ชอบเลยนะครับคือมันไม่มีแผ่นหลังติดเข้าไป แล้วก็พวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยยังทำมาได้ไม่ดีเท่าไหร่มีหลุดมีอะไรบ้างเยอะพอสมควรนะครับ การประกอบหรือการเล่นเนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็ตัวกระโปรงเนี่ยคือมันกางไม่ได้ครับมันล็อกติดไว้เลย ก็ต้องรอดูตัว reproduct ของเขานะครับที่กำลังจะออกปลายปีนี้ ผมว่าก็มีแก้หลายส่วนเลยครับโดยเฉพาะช่วงหัวกับช่วงลำตัวเนี่ยเขาแก้เยอะเลย แล้วก็รายละเอียดลูกเล่นต่างๆเนี่ยก็อาจมีเพิ่มเยอะขึ้นนะครับสำหรับหุ่นตัวนี้เนี่ยก็ต้องรอดูนะครับว่า ตัวใหม่เนี่ยมันดียังไง ซึ่งผมว่าใครที่กำลังจะเก็บค่าย Cangdao แล้วแบบพลาดตัวนี้ไปแล้ว ซึ่งมันอาจจะหาซื้อไม่ได้แล้ว หรือว่าในตลาดอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็รอดูตัวใหม่กันดีกว่าครับ ผมว่าตัวใหม่เนี่ยดีกว่าเยอะเลยครับและสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำหุ่นตัวต่อๆไป และมีผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ